สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมคุณไอซ์ Gardener TV นะครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้วนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้นะครับคอนกรีตแดงคอนกรีตเหลืองบล็อกทองนะครับ แล้วก็มีพวกนะครับเสาหินทรายนะครับหรือว่ากำแพงหินทรายนั่นแหละนะครับแล้วก็มีรั้วไม้ไผ่นะครับแท่งเอ็นบันไดไม้ไผ่ นะครับประมาณนี้เลยนะครับ โดยฐานนะครับก็จะอยู่ในผังนะครับ7x15 บล็อกนะครับ7x15 บล็อก นะครับประมาณนี้ นะครับให้เรานะครับ นำบล็อกคอนกรีตแดงนะครับวางเป็นฐานเลยนะฮะหรือใช้บล็อกอื่นก็ได้นะครับตามใจชอบเลยนะครับ นะครับผมก็จะวางในตามผังเลยนะครับที่ผมได้วางไว้ต้นคลิปแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้นำนะครับกำหินทรายนะครับวางแบบนี้นะฮะ นะครับตรงนี้ เป็นด้านหลังเนาะอันนี้คือส่วนด้านหลังขององค์พระนะครับ วางจำนวน3บล็อกนะครับ นะครับแบบนี้ซ้ายและขวา หลังจากนั้นก็ นำนะครับบันไดไผ่เนี่ยวางแบบนี้ ล้อมไปทับนะครับบล็อกสีแดงแบบนี้ จากนั้นก็นำคอนกรีตแดงเนี่ยวางทับอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จากนั้นก็ปูปิดไปเลยนะครับ ปูปิดทึบนะครับให้ทึบๆไปเลยตรงนี้ปึ๊บเรียบร้อย โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะทำการนะครับขึ้นเป็นโครงสร้างก่อนนะครับหรือว่าเป็นโกลนนั่นแหละนะครับผมจะค่อยๆขึ้นนะครับเป็นโครงไว้ นะครับ ในการใช้เป็นนะครับคอนกรีตเหลืองเนี่ยวางในตำแหน่งนี้นะฮะ เว้นนะครับซ้ายขวาตรงนี้1ช่องนะครับเว้นไว้ นี่นะครับแล้วก็วางตรงนี้ครับปึ๊บ แบบนี้ วางนะครับเป็น3บล็อกเนาะ นี่นะครับลักษณะแบบนี้ นะครับจำนวน3บล็อก และด้านนี้ก็นับด้วย3บล็อกเหมือนกัน นะครับแล้วก็วางแบบนี้ต่อมาเลยปึ๊บ นี่ นะครับ แล้วก็วางให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นกล่องแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับวางตัวนี้3บล็อก นะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็วางอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเว้นนะครับ1ช่อง1ช่องนะครับ เหมือนกันเลย โอเคนะครับชัดเจนนะครับประมาณนี้แหละ ต่อมานะครับผมก็จะมานะครับทางด้านหลังแบบนี้นะครับเห็นไหมครับด้านหลังก็จะมีเป็นเสาอยู่ด้านหลังแบบนี้ นะครับ ทีนี้ครับขั้นตอนการวางก็ไม่ยากเลยนะครับก็วางแบบนี้ปุ๊บ นะครับ นะครับ ต่อมาก็วางตัวนี้ครับ ลากมา หลังเสานะครับหลังเสา แล้วก็ลากปุ๊บ วางอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็นำบล็อกคอนกรีตเหลืองนะครับวางแทรกตรงนี้นะครับจำนวนทั้งหมด9บล็อกระดับสายตาที่เรามองเห็นแบบนี้นะครับ เราจะนับบล็อกนี้เป็นบล็อกที่1นะครับนี่บล็อกนี้เป็นบล็อกที่1เห็นไหมครับ นะครับแล้วก็2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคนะครับ ทีนี้ก็ทำการนะครับวางคอนกรีตเหลืองแบบนี้นะครับค่อยๆวางนะฮะ ลากลงมาปุ๊บ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นค่อยๆวางไล่ระดับนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ นะครับแล้วก็ไล่ระดับอีก จนถึงบล็อกสุดท้าย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็น2บล็อกนะครับ ทีนี้มาอีกทางฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะวางเป็น3บล็อกแบบนี้1 2 3นะครับ หลังจากนั้นก็วางอีกครั้งหนึ่ง1 2 3โอเคจะได้ลักษณะแบบนี้เลย ทีนี้ก็วางตรงนี้นะครับ2บล็อกความสูงนะครับต่อมา ชัดเจนนะครับ นะครับทีนี้ ให้ผู้ชมนะครับวางเพิ่มอีกจำนวน4บล็อกนะครับลงมา1 2 3 4 1 2 3 4โอเคประมาณนี้เลย นะครับ ทีนี้ก็นำสีทองต่อลงมานะครับ นี่แบบนี้ ต่อมาดูอีกทั้งฝั่งหนึ่งนะครับก็นำสีทองนะครับวางแบบนี้นะครับ นะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ก็มาทางฝั่งนี้บ้างนะครับคล้ายๆเดิมนะครับคล้ายๆ นี่นะครับ ต่อมานะครับ2บล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็วางแบบนี้ครับ นะครับจากนั้นก็วางลงมานะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ต่อมามาดูทางด้านหน้านะครับว่าจะวางอย่างไรนะครับ มาดูทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นะครับโดยผมก็จะทำการนะครับ นำคอนกรีตเหลืองเหมือนเดิมนะครับวางตรงนี้ วางตรงนี้เลย นะครับลากมา ก็จะได้ลักษณะรูปแบบ แบบนี้เลยนะครับ โอเคเนาะนะครับ ต่อมานะครับก็ทำการนะครับ วางบล็อกนะครับสีทองตรงนี้ นะครับอีกฝั่งหนึ่งด้วย นะครับแล้วก็วางตรงกลาง แบบนี้ โอเคนะครับ ต่อมานะครับผมก็ลากมาตรงนี้ นะครับ สีทองนะครับลากมา ทำเป็นส่วนมือนะครับตัวนี้ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับลากมาด้วยนะครับแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับแบบนี้ครับปึ๊บ1 2 3ลักษณะแบบนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะทำในส่วนที่เป็นเศียรพระนะครับ วางตรงกลางนะครับตรงนี้บล็อกกลางพอดี วาง2บล็อกนะครับด้วยสีทองนะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นฐานลักษณะแบบนี้นะครับดูนะฮะ วางอีกครั้งหนึ่งเนาะปึ๊บ นี่นะครับ เราจะขึ้นรูปทรงเป็นฐานนะครับ ในลักษณะ 3x3 แบบนี้ นะครับลักษณะแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้นะครับอีก2ครั้ง ทับขึ้นไป ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ ต่อมานะครับก็ทำการนะครับนำนี่เลยครับบันไดไผ่วางล้อม แล้วก็บล็อกสีทองดันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กำแพงหินทรายรั้วไม้ไผ่แท่งเอ็น เรียบร้อยครับ ต่อมาบล็อกสีทองวางตรงนี้ครับ2บล็อก เว้น1ช่องตรงนี้แล้วก็วาง2บล็อก ต่อมาไม้ไผ่วางปุ๊บ แล้วก็กลับหัว วางแล้วก็กลับหัว นะครับเราก็จะได้ลักษณะรูปแบบแบบนี้นะครับต่อมาเราก็จะเพิ่มลักษณะนะครับจีวรที่มี layer ที่มากขึ้นนะฮะ ผมก็จะวางแบบนี้ครับ ใช้คอนกรีตเหลืองในการเพิ่ม layer นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะฮะผมจะไปเพิ่มตรงบริเวณด้านหน้านี้เลือกก่อนนะฮะ นะครับหรือเราจะวางแบบนี้เนาะ เว้นตรงนี้2ช่องนะครับแล้วก็วางลงมา เว้น2ช่องนะครับแล้วก็วางลงมา นี่เห็นไหมเว้น2ช่องวาง ต่อมาเว้น1ช่องแล้วก็วาง นะครับ ต่อมาก็ทำการนะครับลากที่เหลือลงมาเลยนะครับลากขึ้นมาเลย ลากขึ้นมาครับปึ๊บ โอเคจากนั้นก็วางนี้ครับ ปึ๊บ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  นะครับยืดออกมาตรงนี้ ปึ๊บเรียบร้อยครับจบ นะครับ ต่อมานะครับทำเป็นชายผ้าสังฆติตรงนี้นะครับจะเป็นผ้าไหลลงมาตรงนี้ นะครับก็ให้เว้นตรงนี้2ช่องนะครับแล้วก็วางอย่างนี้นี่ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากลงมารวมกันนะครับให้ได้5บล็อกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบล็อกที่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ยังไม่พอนะครับเราจะต้องทำให้ชายผ้าเป็นนะครับเป็นรูปเขี้ยวตะขาบนะครับชายสังกติเขี้ยวตะขาบนั่นเอง นะครับวางบันไดกลับหัวตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็แบบนี้ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ลักษณะแบบนี้เลย ต่อมาให้เรามาดูทางนะครับจีวรตรงนี้นะครับตรงนี้จะต้องปิดทึบนะครับ นะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่าเราจะสร้างด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาสร้างทางด้านหลังกันก่อนเลยนะฮะ วิธีการวางก็คล้ายๆกันนะครับผมก็จะเว้นตรงนี้2ช่องนะครับแล้วก็วาง เว้นตรงนี้2ช่องแล้วก็วางเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้1ช่องใช่ไหมแล้วก็วาง ส่วนที่เหลือก็ลากมา ปึ๊บ ลากขึ้นไป แล้วตรงนี้ล่ะวางอย่างไร ดึงขึ้นมาเลยครับดึงขึ้นมา ให้สุดเลยนะครับประมาณนี้เลยจบเรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมิติแบบนี้ เห็นไหมชัดเจนนะครับ ใครจะใส่นะครับดีเทลเพิ่มอาจจะทุบบล็อกนะครับค่อยๆกราวบล็อก ให้มีมิติมากขึ้นก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับ ต่อมาเราไปทำในส่วนที่เป็นนะครับ ส่วนที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือส่วนที่เป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับ สร้างอย่างไร วิธีการสร้างไม่ยากครับให้เตรียมบล็อกสีทองมาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็วางตัวนี้ครับ แล้วผู้ชมอาจจะปรับความสูงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับแต่ผมจะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะวางลักษณะแบบนี้นะครับ ยื่นออกมาตรงนี้3บล็อก ทับตรงหัวเสาด้วยนะครับ ปึ๊บ นี่ลักษณะแบบนี้ ซ้ายและขวา ต่อมาก็ให้วางสีทองเพิ่มไปจำนวนทั้งหมด12บล็อกนะครับ ประมาณ12บล็อกนะครับจะเป็น10บล็อกยังไงก็ได้ นะครับผมว่าแนะนำให้เป็นตั้งแต่12ขึ้นไปนะครับ นะครับ ประมาณนี้ นับเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับประมาณนี้ เริ่มนับใหม่เลยนะครับเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ เท่ากันแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็วางตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับต่อให้ได้3บล็อกนะครับปึ๊บ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆวางลากต่อมาตรงนี้นะครับดูดีๆนะฮะ ลากมาตรงนี้1 2นะครับ1 2นะครับประมาณนี้เลย ทันไหมครับ ต่อมาก็เพิ่มตรงนี้2บล็อก ปึ๊บ หลังจากนั้นก็ค่อยๆไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ โดยการวางเป็นลักษณะ นะครับคล้ายๆเป็นหน้าจั่วนะฮะ นี่แบบนี้ วางเป็น2บล็อกนะครับตัวนี้จะทุบออกด้านล่างจะทุบออกเนาะ นี่แบบนี้ นี่นะครับแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับปึ๊บ ไปเรื่อยๆเลย เนี่ยวางเป็นค่อยๆเฉียงขึ้นไปนะครับ จะไปบรรจบที่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางเนี่ยผมขอสัก3บล็อกแล้วกัน เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเรียบร้อย ตามด้วยกำแพงหินทราย รั้วทั้งเอ็นเป็นอันเสร็จสิ้นตรงนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะตกแต่งด้วยบันไดไม้ไผ่นะครับวางแบบนี้ครับปึ๊บ นะครับ จากนั้นก็วางตรงนี้ครับ นะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับชัดเจนเลยแล้วก็วางนี้ปึ๊บ วางตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้นะครับ วางกลับหัวกลับด้านนะครับขออภัย แบบนี้เรียกว่ากลับด้านดีกว่า นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็วางตัวนี้นะครับ ให้เรานะครับหันตัวเนี่ยชนตรงนี้นะครับหันหลังชนนะครับแบบนี้แล้วก็วางปึ๊บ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  ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ คล้ายๆกับเป็นเหมือนใบระกานะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อมาส่วนตรงนี้นะครับก็วางแบบนี้นะครับบันไดกลับหัวแบบนี้เลย ให้ตัวหนึ่งครับซุ้มมีความ smooth มากขึ้น เราก็จะลักษณะมารูปแบบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ขั้นตอนต่อมานะครับด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมนะวางลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะวางเป็นลักษณะบล็อกแบบนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่แบบนี้ นะครับ แล้วก็ถึงตรงนี้เลย นะครับหรือว่าจะวางเป็นแบบนี้ก็ได้ได้2วิธี นี่ นะครับแล้วแต่ นะครับแล้วแต่เลย แต่ว่าดูแล้วก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ นี่ เห็นไหม ซ้ายขวานะครับแบบนี้ แล้วแต่นะครับ ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ แบบนี้เลยก็ได้นะครับ ต่อมาก็ให้วางบันไดกลับหัวตรงนี้ปุ๊บ นะครับแล้วก็ด้านทางนี้ครับปุ๊บ แล้วก็วางอย่างนี้แบบนี้ปึ๊บ ช้าๆนะครับอีกรอบหนึ่งนะฮะ บันไดกลับหัวตรงนี้ เราก็มาด้านตรงนี้หันหลังชนวาง แล้วก็หันกลับมาตรงนี้วาง เรียบร้อย นะครับ เหมือนกัน2ด้าน ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็ครายละเอียดก่อนนะครับว่ามีความอลังการแล้วหรือยังนะฮะ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับอันนี้ใครก็จะปรับเพิ่มก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับปรับเป็น มอดเงานะครับเพื่อรับชมความสวยสดงดงามและความอลังการนะครับ ว้าวนะครับสวยสดงดงามอลังการสุดไปเลยนะครับนี่ก็คือนะครับพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้วนะครับ สวยงามสุดไปเลยนะฮะนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไป กดไลค์ กดติดตามเพจ Gardener TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม